สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มสวนยางนะครับ รังนี้เป็น ชันรงค์นะครับ พันขนเงินจากจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ ได้มา พร้อมกระป๋อน้ำหวานที่นี้ผมสังเกตแล้วว่ากระป๋อน้ำหวานมันแตกนะครับ จากการศึกษาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำให้เกิดความชื้นนะครับ ไม่ดีกับตัวชันรงค์เพราะฉะนั้นผมก็จะเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ถือโอกาสฝึกแล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะครับ จากการที่ดูก็คือ เปิดรังนะครับ เปิดรังออกมาแล้วก็ เอากระป๋อน้ำหวานนะครับ ไป ใส่ในภาชนะที่เป็นถุงพลาสติกนะครับ แล้วค่อยเอาไปกรองอีกทีนะครับ นี้นะครับ แกะออกมาครับ ว่ากระป๋อมันแตกนะครับ เห็นไหมครับน้ำหวานเยิ้มเลยนะครับ นะครับ เอาน้ำหวานออก เห็นน้ำหวานไหมครับนี่น้ำหวานชันรงค์นะครับ นี่ครับ ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ มาถ่ายตรงรังนี่ครับ ผมจะตัดเอารังน้ำหวานนะครับ นี่ครับ น้ำหวานชันรงค์นะครับ ตัดเอารังนะครับ นี่น้ำหวาน ตรงนี้นะครับ นี่ก็น้ำหวาน นี่ก็ใช่หมดเลยนะครับน้ำหวานชันรงค์ ต้องระวังไม่ให้มันกระทบไข่นะครับ ไม่งั้นรังมันจะชื้นนะครับ ต้องน้ำหวานออก มีไข่มันด้วยไข่ออก ไข่ตัวงานนะครับตัวนี้ น้ำหวานนะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ จะนลงกัด เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย พยายามที่สุดที่จะไม่ให้มันแตกแต่มันก็แตกนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ฝึกหัดนะครับ ครั้งแรก ขลุกขลักนิดนึงครับ นี่ น้ำหวานชันโรง นี่โอ้ยตายอย่างนี้แตกทำไงเนี่ย เอาขึ้นมาก่อน อาจจะมีการสูญเสียบ้างก็ช่างนะครับ ช่างมันไม่เป็นไร อันนี้น่าจะเป็นเกสรไว้นี่ นี่น่าจะเป็นเกสรครับ โอเค ต่อไปก็น้ำหวานที่มีอยู่นะครับ เทออก นี่ครับ อย่าให้รังมันมีความชื้นนะครับ เทเอาน้ำหวานออกก่อน เก็บไข่ออกมาก่อนครับ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ ก็ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้ แผ่นนะครับพลาสติก มาปิดแทนแผ่นเดิมที่มันฉีกขาดนะครับ เข้าไปในรังก่อนนะครับ นี่เขาเข้าไปในรังก่อน ค่อยปิด แล้วก็ปิดรังไว้ครับ ปิดรังไว้เหมือนเดิมนะครับ ปิดรังไว้แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ เดี๋ยวเรามาเขี่ยออกครับ เขี่ยออก ตรงนี้ก็จะมีส่วนตัวเขาอยู่ด้วยนะครับ ผมจะทิ้งไว้นะครับ ให้เขาบินกลับรัง ไว้แถวนี้ครับ ให้เขาบินกลับรังนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับนี่ส่วนของน้ำหวานครับ น้ำหวานชันโรงนะครับ ครั้งแรกนะครับ ของการเก็บเกี่ยว รังนี้เป็นพันธุ์ขนเงินจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็เดี๋ยวจะไปลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติน้ำหวานชันโรงจะเป็นอย่างไรครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมช่องหนุ่มสวนยางครับ สวัสดีครับ